โปรเจกต์นี้มาได้ยังไงครับโปรเจกต์นี้มันเริ่มต้นจากว่าผมอ่ะอยากจะเขียนบทหนังผีสักเรื่องหนึ่งแล้วก็คิดว่าจะไปที่ไหนดีนะก็เลยลองไปเดินที่ซอยเพชรบรีษัทสิบเก้าและเห็นโลเคชันอ่ะมันแบบอย่างที่บอกนะครับมันพูดคุยกับเราอะ่ะเราก็เลยเกิดเป็นเรื่องสร้างภาพขึ้นมาแล้วก็เลยโทรไปหาพี่ต้อมยุทธเลิศบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะขอซื้อเรื่องนะขอซื้อชื่อพี่ต้อมบอกโอเคเขาให้มาได้ชื่อมาปับ๊บเราก็ใครดีนะที่จะเป็นเดอะลีดนำก็ ไปติดต่อวีพวีวีถามว่าเล่นกับใครเราก็บอกว่าผม,มาเล็งเจดไว้นะวีบอกว่าเออถ้าเป็นเจดวีสนใจนะผมก็เลยบอกไอ้เ,อเจดเด็กใครนะอ๋อเจดในเด็กบีออนคลาวก็เลยโทรไปหาพี่ปอนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วพี่ปอนเขาเลยบอกว่าเออสนใจโปรเจกต์แล้วก็อยากจะแบบกลัวว่าเราซึ่งไม่ไม่ไม,ไม่ไม่แปลกนะครับถ้าพี่ปอนจะรู้สึกว่าเออผมจะเอาพี่เจดเนี่ยไปทําอะไรแบบไม่ดีไม่งามหรือเปล่าพี่ปอนหรือว่างั้นผมขอร่วมดูแลด้วยผมรู้สึกว่าโอ้โหเอาสิ บีออนคลาวว่ะเขาจะชอบพูงกับคนไหนก็ได้แต่เขาเลือกเรา,าผมเลยรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทําให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับทั้งพี่ปอนทั้งมีทั้งเจดด้วยครับท,ที่บูพาราตี่มันเคย,เคยมีเป็นหนังที่ดังมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลายปีมาแล้วใช่ครับแล้วจะไมคิดว่าจะต้องกลับมาทำอีกคือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชั่นนี้เนี่ยแทบจะเกี่ยวเนื่องกับเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยน้อยมากเป็นคนละจักรวาลกันเลยเพียงแต่ว่าโลเคชั่นเนี่ยมันพูดคุยกับเราแล้วโลเคชั่นมันศักดิ์สิิทธ์มาก มันล้างอยู่20กว่าปีนะครับ20กว่าปีนะเรากําลังพูดถึงถนนเพชรบุรี39นะครับจากปากซอยถึงท้ายซอยเนี่ยสามเมตรกลางเมืองตึกแถว2ข้างทางเนี่ยล้างหมดทุกห้องนะครับสุดซอยเป็นอพาร์ตเมนต์ออสการ์และวทำไมเราจะไม่อยากสร้างเรื่องขึ้นในภายนั้นนะครับเราคิดว,ว่ามันน่ากลัวมากๆครับ หมายถึงว่าโลเคชันเขาคุยกับผมใช่ไหมครับคือผมรู้สึกว่ามันมันน่ากลัวรู้สึกว่ามันผมไปกลางวันนะไปกลางวันในเพชรบุรีสามสิบเก้ารู้สึกว่าเออมัไมันเงียบมันมันวีดวิวมากเรือเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยมันแบบเป็นช่องลมเรารู้สึกว่าเออผมไปนั่งในผมไปนั่งตรงนั้นเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนเรื่องลามก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับมันคุยกับผมจริงจริงครับโลเคชันเหมือนที่พี่ปอนไปอ่ะภาพที่เราเห็นตรงแบ็กดอปอ่ะผมไม่เคยคิดภาพนั้นเลยนะแต่คุณปอนเขาเป็นเงยหน้ามองอ่ะเราก็เลยแบบว่า เห็นอะไรหรือเปล่านี่เงี้ยแล้วเขาก็เลยเอาไปมาเป็นฉากของมมสันว่าเออเป็นมุมมองที่อีกมุมหนึ่งที่ผมไม่ได้มองครับไม่ได้มีตัวตนจริงจรช่นการที่พูดคุยโอ้โหอันเนี้ยคือผมอะผมมันไม่เคยเจอแต่ผมกลัวเป็นคนกลัวผีแล้วผมก็พาพาหมอดูพาคนส่งไปด้วยอย่างที่เล่าครับเขาก็บอกเหตุผลอย่างที่บอกครับว่าถ้าที่มันนิ่งเงียบเียบมืดมืดอะเราไม่มีที่อยู่อะเราผ่านไปผ่านมาเราจะไม่ไปอยู่เหรอ ภาคพิคอนทุกคนเห็นอะไรในหะ้บผมมาเข้าพวกคนเก่งนี้ด้วยผมว่าไม่ใช่แค่ผมผมว่าทุกคนที่เคยถ้าในไวัยไม่ไกลผมกันมากอย่างแม้กระทั่งน้องๆรุ่นให,ใหม่หลยคนจะรู้จักบุคคลราตีนะครับแล้วคือระหว่างช่วงที่ผ่านมาก็มีข้าพเยลล์ติดต่อมาหลายเรื่องบอยากให้เจดเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเยอะว่าเราอยากจะไปเล่นเรื่องอะไรแล้วก็คุยกันในค่ายด้วยอะไรย่างเงี้ยครับก็เกิดว่าไอ ي, ้บุคคลตาตีเจดก็คุยกับไอ ي, ้บุคคลราตีน่าจะถ้าจะเป็นสิ่งที่คนอยากเล่นแต่คราวนี้มันก็ มันจะยังไงต่อนะหรเงี้ยก็เข้าไปคุยพี่พิงแล้วคุยกันเยอะเรื่องบทเรื่องอะไรแบบหลายรอบอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าเออเป็นยงไนก็ไหนๆแล้วก็ร่วมลงทุนไปซะเลยมันจะได้บอกว่าใช้ความแบบเราผสมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่คุยกันแล้วทุกอย่างที่เห็นมันก็เร็วมากครับมันเหมือนมันเป็นเซนส์อย่างหนึ่งด้วยเพราะอย่างที่บอกมันมีหลายอย่างประกอบกันถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องความเย็นความหลอนเนาะพูดถึงว่าเซตติ้งที่มีของออสการ์พัทในละซอยนั้นอ่ะมันเหมือน ต่อให้เซตยังไงก็ไม่เหมือนแล้วผมก็ไปที่นั่นจริงๆไปจนรู้สึกว่าทาเถอพราะไม่รู้ว่าเซตติ้งแบบนี้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่เหมือนที่บอกว่าเซตติ้งพูดกับเราอาจจะไม่ได้ยินเป็นเสียงแต่มันมีความรู้สึกว่าอยากมีภาพยนตร์ที่ถ่ายตรงนี้แล้วแน่นอนแม่ใช่ตัวละครน,นั้นหรือพวกเราเองเราก็ยังคิดถึงลูการาตรีอยู่แต่เพียงแต่ว่าน,นี้จะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งซึ่งเราคงไม่ได้ไปแบบเอาเวอร์ชั่นนั้นมาทาอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ไม่ปก่อนไปแต่ มันว็โปรเจ็์ก่อนหน้านี้ของพี่พิงก็ไม่ได้สเส้เท,เท่าไหร่เรื่องที่ออกมากก่อนหน้านี้ผมนี่โอ้คือจริงเราคุยกันก่อนอยู่แล้วครับคุยกอนอยู่แล้วผมว่าต้องเข้าใจก่อนว่าพี่พิพงเขาก็ผ่านโลกมาเยอะก็ผ่านโลกมาเยอะมันก็มีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็ความอ้างวังบางอย่างคือคือวงการมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพอคุยกับเขาผมก็เห็นเหมือนเวลาผมเจอเจดสมัยก่อนเจอมาเจอโปหรืออะไรเงี้ยผมส่งคนนี้เขามีของนะ ถ้าเกิดสมมติเรามีสัมพัทธ์กำลังอะไรที่สพอร์ตเขาได้และให้เขารู้สึกมั่นใจอ่ะผมเชื่อว่าเขาจะทําสิ่งที่อัศจรรย์ขึ้นมาได้ผมชอบโคตรรักเองเลยของเขามากเลยครับอย่างเพลงที่เขาร้องเมื่อกี้ทุกวันนี้มันยังอยู่ในใจเราเลยผมรู้สึกว่าเราทําให้เขาสบายใจทําให้เขามั่นใจจะเป็นแบ็กอัพที่ดีของเขาและให้เขานุ่ยแล้วเอาตัวตนจริงๆเขาออกมาสู้อีกทีผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยเหมาะกับเขาที่สุดแล้วแล้วมันก็เหมาะกับเดียน์คาเหมือนกันมันมีความหลอนๆมันมีความใหม่ๆคนเก่าๆมี ความแสบๆคันๆของตลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเราก็อย่างที่เล่าว่าในค่ายอ่ะทุกคนตื่นเต้นจริงๆกับกับบุตรภรราตรีแต่เบียงทาวเองไม่เคยทำคอนเทกต์ลักษณะดีมาก่อนเลยแต่เป็นอย่วายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันคือมันมันด้านเลยผมว่าเราพยายามเราพยายามเป็นค่ายที่ผลิตคอนเทนต์ที่ดีครัไม่ว่าจะเป็นแบบไหน หรือคอนเทนต์รูปแบบไหนเราพยายามผลิตที่ดีสิ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยผมไม่เคยคิดจะทําหนังผีเพราะผมกลัวผมม็กลัวผีมากนะครับเหางนี้ไม่ใช่ไม่กลัวแต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันเหมือนมันมีรูปีมันมันมีเหตุให้ต้องทาแล้วอ่ะเราก็ต้องกระโดดให้เต็มที่เลยก็ก็เกิดเหตุก็วีไปน้องวีวีโอเลตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยเพราะเราเจอกันเราประทับใจเขาประทับใจการแสดงเขาแล้วก็พอเจอทีมงานทั้งหมดมันก็ตอบโจทย์กันหมด จริงๆนี่ต้องแบบว่าผมว่าเป็นคนเสนอตอนแรกก็กลัวกันแหละเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าทําแบบนี้มันจะเวิร์กไหมะอะไรเงี้ยแต่ผมมาไปคุยกับเพื่อนผมที่เป็นผู้ผลิตหนังผีที่อินโดะอะไรเงี้ยเขาก็เซสมากผมถามเขาแหละว่ากลัวไหมทำยังไงเขาก็พูดเหมือนกับว่าก็คุยกันเลยก็ตกลงกันแบบให้มาช่วยเล่นช่วยสนับสนุนผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะเราอาจจะสมมติเราไปที่ไหนที่หนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีผมว่าทุกที่มีพลังงานอยู่เราก็พูดคุยกับเขาเอา ขนมให้เขาหน่อยแล้วก็บอกว่าโอเคฝากหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับวัฒนธรรมของในไทยมันก็มีเหมือนกันเราก็เลยเอามาผสมกันกราาให่ใชา่าผมก็ไม่อยากให้มีปัญหาไม่ว่าจะกับใครในเรื่องผมอยากให้รู้สึกว่าถ้าเราคุยกันดีๆเนี่ยกลายเป็นทุกคนมาช่วยกันหรือว่าทุกพลังงานมาช่วยกันมันน่าจะเป็นเรื่องดีๆเพราะเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีอยู่ขนั้นเองเราก็ควรจะแบบเคารพเขานิดนึงมันมีสัมผัสที่อกตรงนี้ เดี๋ยววีกากลัวอีกครับหรือวีกลัววีกลัวมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าแบบก็ที่เล่าทั้งหมดบนเวทีอะไรไม่ใช่เรื่องโกหกครับแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้นะครับแต่ผมก็ไปทําบุญแล้วก็ก็รู้สึกว่าทุกที่มีพลังงานแต่ที่เนี่ยมีพลังงานแบบพิเศษระหว่างถ่ายยังต้องทำพวธีอะไรต่างๆ่างของเวทก็เนี่ยมันมีครับมีครับก็พยายามจะเคารพสถานที่และสิ่งที่อยู่ตรงนั้นให้มากที่สุดก็ไม่ต้องการคอนเสีย์หรือว่าพลังจาก เราผมต้องการการสนับสนุนแต่ไม่ต้องการความเคี้ยนกับเรา,าต้องการให้ทําให้หนังมันดูเคี้ยวเดี๋ยวช่วยกันเออช่วยกันได้แต่ว่าก็ก็เอาเป็นว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างก็งประกอบกันหตนว่าเราขอพรหรือว่าเราบอกกล่าวก็เรื่องเดียวกันถ้าเราคุยกันดีๆทุกอย่างน่าจะสับสนุนได้ดี <c oughs> เหมือนที่พี่สื่อมวลชนก็เช่นกัน <c oughs> <c oughs> ก็คาดหวังครับคาดหวังว่าหลายๆคนจะได้ดูหนังผีที่หลอนๆแบบไทยแล้วก็มีความสนุกวๆแบบแบบไทยแล้วก็อยากให้คนทั้งโลกได้สัมผัสเราก็คือพอพิออนคาวมีสถานตรงนี้อยู่บ้างมันก็น่าจะพอพากันไปได้แล้วบวกกับความมั่นใจของทั้งทีมงานและนักแสดงผมว่าน่าจะพากันไปถึงจุดนั้นได้กดดันมข้ยคะใจเราขนาดนี้ในการทำอานกดดันมากกดดันมากเพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านก็ทราบอยู่นะครับผมเพิ่งถูกตัดสินว่าแพ้มา นะครับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงตามเป้าซึ่งในกรณีของผู้ลงเพลาะเขาจะพูดเปับเพลของผมเลยครับนะครับอย่างที่บอกนะครับคือผู้ลงทุนอ่ะเขาก็เห็นผลแล้วผมนี่ยังแผลสดอยู่อ่ะแล้วเขาก็ยังจัดงานใหญ่โตขนาดนี้ถามว่าผมกดดันไหมอ่ะไม่กดดันก็เกินไปแล้วมันกดดันครับแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกดดันสิมันยิ่งเป็นโอกาสที่เราจะแบบว่า ดีตัวเองขึ้นมายิ่งแบบมันแบบยิ่งถูกกดให้ต่ําเท่าไหร่มันก็จะปบ like ุ้มขึ <S <S <dokument ifiable STALK> right. ้นมามากเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณเบีอนคารมากมากที่แบบว่าให้โอกาสครับแล้วเบียนเบียนนเด่นกันยังไงเออเบียนเหมือนุคเก่ากับยุคใหม่ต้องปรับาษกันก็เป็นเรื่องเดียวกันคำถามนี้ดีมากครับเพราะว่าลองคุยกันก่อนแล้วก็คุยรู้เรื่องคือผมว่าพี่พิงอาจจะยุคห้าสิบแแต่ในใจเขาเด็กมากพี่พิงบอกว่าที่ผ่านมาผมว่าความมั่นใจเขามันหายไปเยอะเลยด้วย ด้วยเวลาด้วยสถานการณ์ของวงการบันเทิงที่มันยากด้วยอย่างเงี้ยทำให้เขาฝ่อใจเขาฝ่อหน่อยผมแค่รู้สึกว่าเรามาเติมเต็มเขามีของอยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่าบทเฮ้ยพี่ผมม็เปลี่ยนพี่ไม่หรอกผมแค่ให้ตัวเขามั่นใจมากๆขึ้นแล้วก็เฮ้ยไม่ต้องห่วงเราแบ็กอัพให้ทุกอย่าง,กา,งการปรับบทนะคะปรับครับปรับด้วยครับที่เสร็จมาแล้วก็มีบอกว่าปรับจนกว่าเราจะฉายนอ่คือกระบวนการการเติมเต็มแล้วก็ปรับตัวกันเมืองอะไรแบบนี้ะใครพี่พูดก่อนเออไม่ยถึงในแง่ของบทใช่ไหมครับ อย่างเช่นบทเนี่ยผมมีจุดอ่อนยังไงเนี่ยพี่ปอนก็จะเรียกประชุมทั้งทั้งตัวพี่ปอนเองตัวนักแสดงเองเนี่ยเขามาให้ความเห็นเกี่ยวกับความต้องการตัวละครผมรู้ว่าเออมันเป็นบางมุมที่เราไม่รับรู้จริงๆเราไม่เห็นจริงๆอย่างเช่นผมเป็นผู้ชายเนี่ยเขียนยังไงเห็นมุมของผู้หญิงวีเขาบอกว่าฉันคิดอย่างนี้นะเราก็เลยสึกว่าเออจริงเว้ยหรือไม่ได้ตัวของพี่ปอนเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ตรงนี้ผมมันขาดหรือเปล่าพี่ของพี่มันอาจจะเก่าไปนะลองดูคนของพี่บอนคาวไหมว่าเป็นอย่างนี้นะเรารู้สึกว่าเอ โอ้เขาเปิดรับแบบเผด็จการครับคือค่อนข้างจะแบบว่าเยียบแต่บางอย่างนะครับบางองค์กรเนี่ยผมว่าเราประชาธิปไตยเต็มที่ไม่ได้มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยคนบางคนต้องเด็ดขาดในบางสิ่งมันถึงจะพาเรือบางลำเนี่ยแล่นไปสู่จุดมุ่งหมายได้ครับนั่อรืองนวไว้ในอว่างจะมีความมีฉากที่าของวหมรือว่ามีเลยไม่มีเลยครับอันนี้จะเป็นหนักที่ดี เป็นทางที่ผมว่าเป็นทางเดิมือว่าเราพยายามผลิตคอนเทนต์ที่ดีซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ดีครับเพราะฉะนั้นมันคือทางเดียวกันไม่ได้เกี่ยวว่าจะมีวายไม่วายอะไรเงี้ยผมว่าสนุกก็คือสนุกน่าดูคือน่าดูตอนนี้เราพยายามทาสิ่งนั้นอยู่ก็พูดถึงเรื่องบทเงี้ยมันผมเชื่อว่าการทาบทถ้าเราเปิดวางแล้วเราพูดคุยกันมันจะได้บทที่ที่เข้าถึงคนเพราะว่าเราเอามนุษย์กับมนุษย์มาคุยกันคุยกันแล้วก็จูนเนาะอย่างที่บอกว่าบุผาต่อยทำเหมือนเดิมเลยเหมือนภาคแรกเลยก็ได้คนก็ไม่ได้ชอบแล้ว หมือนมันจุดพูไปแล้วอะครับจุดพูแบบเดิมไม่มีใครชอบหรอกแต่ณน,นวันนี้เราครชอบเซนนั้นชอบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราเอามาทําในรูปแบบใหม่ก็เลยคูดอย่างพี่พิงซึ่งพอเขาเปิดปู๊บอ๊มันก็เลยตอนนี้สนุกมากคือปรับบททุกวันอันนี้มันไม่เครียดหรอกครับเี็นแต่ว่าแน่นอนเขากดดันตัวเองแต่ผมว่าทุกคนพร้อมจะพากันไปคือเมื่อกี้บ,บนเวทีเราคุยว่าอยากพูดอะไรก็พูดก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนปะ็นอย่างที่เห็นผมรู้สึกว่าบทที่ดีเดี๋ยวมันจะไหลออกมาตามธรรมชาติเองถ้าเราเราเปิดใจกัน ใ้เวลาคิดนานแต,แต่ยอมให้เกิดเมนเดิเพราะว่ากว่าทำเกิดก็มีเบิ้ลมากลายเป็นแบบว่าเออคู่จิ้นที่มันดีมากแล้วตอนนี้เหมือนโดนจับแยกงครับโอ้ผมว่าผมว่าผมไม่ได้คิดเรื่องการจับแย้งไม่แยากจริงๆในค่ายผมผมสามารถใครไปเล่นบใครก็ได้ถ้าบทหเหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่าเขาเป็นนักแสดงเรื่องการจินตนาการเป็นฐานะของแฟนๆที่ชอบทำแต่ว่าในชีวิตจริงคือเขาเป็นนักแสดงเราอยากให้เู้อยู่ในบทที่ดีโปรดักชั่นที่ดีเล่นกับใครก็ได้โดยเฉพาะถ้าเราไม่มีส่วนทำเรายิ่งแฮปปี้อย่างเลยแค่นั้นเองครับก็ เขาก็เล่นเรื่องอื่นด้วยผมว่าเดี๋ยวไมโครก็เล่นกับคนอื่นด้วย mm hmm. หรือแม้กระทั่งน้องๆในค่ายคือผมไม่ได้ฟิกว่าต้องอยู่เป็นคู่คู่คู่ตลอดไป mm hmm. เราเราไม่ใช่สายนี้แต่แรกอย่างน้ hmm. ผมว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเอาใจแฟนคลับอยู mm ่ hmm. แต่ว่าตอนนี้เราอยากให้คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ได้รู้จักน้องๆเขาไม่เคยตามผลง,งานได้มาดูว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีอะไม่ใช่แค่ว่าเอยเรา,าขายคู่ขายจิ้นผมว่าค่ายเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว mm hmm. ยังอยู่มาถึงวันนี้ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันนะครับ คาดหวังกอนได้นอะไรได้ก่อนก็ต้องอยากให้มันไปได้ดีในมุมของผมเพราะผมยังอยากทําต่อเพราะยังเนี้ยใครจะมาบอกว่าผมเป็นแบบคนมีทุนเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไม่มีใครอยากทําแล้วเสียหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้ามันได้ผลตอบรับที่ดีผลงานดีๆถ้าเราตั้งใจมันก็จะมีสิทธิ์ไปต่อทีมงานที่เราเราอยากทํางานด้วยเขาก็มีกําลังใจโดยเฉพาะแน่นอนตอนเนี้ยอยากให้ส่งกำลังใจมากที่สุดคือคนนี้ แตกมาเอ้ผมเยอบครับเป็นไงฮะกลัวไหมครับกลัวไหมฮะการคุณมตัวผีมาเล่นหนังผีกลัวมากค่ะเวลาเขาเล่าเรื่องนูก็จะทำหูแบบลอยๆอยไปค่ะไม่ฟังมากส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นแล้วกันครับแต่คือผมเป็นคนไม่ค่อยแบบจินตนาการไปไกลอะไรเงี้ยคือพอเริ่มคิดปุ๊บก็เราก็ตัดอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมันก็น่าจะไม่เขาน่าจะไม่ทำร้ายเราครับ ม,รมรปเ,ปเร,เรเาม,มีถามอยู่ครับคือคือ,คอในคาแรคเตอร์พี่พิงก็มองว่าเราอาจจะเหมาะกับคาแรคเตอร์วิทด้วยแล้วก็เคือจริงบทมันก็ปรับไปเยอะจากบุกผาที่ผ,ผ่านมาครับสำหรับผมที่อ่านบทรู้สึกว่ามันแทบจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีการอ้างอิงมันมีการ คล้ายคลึงนิดหน่อยเราก็เลยใช้ชื่อบุภาลตรีแต่ว่าจริงๆแล้วบทคาแรคเตอร์ต่างๆมันก็สําหรับผมมันก็ท้าทายครับแล้วก็พี่พิงก็ให้โอกาสก,ก็ก็ดีใจจริงๆพี่พิงติดต่อมาก่อนก่อนที่พี่ปอนจะมามามา,มาเสิร์ฟชายมั่นใจยังไงที่ตัดสิในใจคิดนานๆไม่ตัดสินใจรับเรื่องนี้นี่ก็อย่างหนึ่งก็ชื่อเรื่องก็คือบุภาลตรีอีกอย่างหนึ่งคือพี่พิงครับคืออย่างที่ผมผมอยากจะบอกว่าจริงๆที่ผ่านมาที่บอกว่าแบบ พี่พิงล้มไม่ไม่ไประสบความสำเร็จผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาแล้วก็มันปัจจัยมันเยอะมากกับการที่หนังเรื่องหนึ่งมันจะออกมาแล้วมันจะประสบความสําเร็จนะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แบบทุกคนยังพูดถึงโคตรรักเองเลยอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เขียนถึงคนบนฟ้ายังมีคนร้องและมีคนฟังและร้องไห้อยู่ผมว่ามไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นพี่พิงเป็นคนเก่งมากครับสําหรับผมแล้วก็ผมดีใจมากที่ได้ร่วมง,งานกับพี่พิงครับพี่เอดีมาก ติดต่อมาหลายหลายหลายรูปทางพอสมควร <c oughs> ค่ะหากันไม่เจอนิดเึงอยู่แป๊บนึงแต่สุดท้ายอ่ะคือพอได้คุยกันปุ๊บพี่พิงก็นั่งคิชเล่าเรื่องให้ฟังเราวีรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมากแล้วก็วันนั้นกลับไปก็ไปคุยกับเก้าแล้วก็ก้าเป็นคนเชียร์ไห้เล่น <c oughs> ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้แสนสนั่นยังอยู่ในโรงนะคะยังไม่นับว่าแพ้ <c oughs> ไปดูกันก่อนได้นะคะ <c oughs> ใช่ครับค่ะแต่ว่านั่นแหละกลับมาที่เรื่องบูพาราตีมาลีราติการนะคะก็ คือจริงๆคือก้าคือชื่นชมพี่พิงมากแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้เราก็เลยไปดูว่าพี่พิงเคยกำกับเรื่องอะไรมาแล้วก็เป็นเรื่องที่เราชอบหลายเรื่องิงๆเป็นเรื่องที่แบบมีหลากหลายโทนให้เรารู้สึกประทับใจแล้วเราก็วกกับพอเราได้เจอพี่พิงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้เราเชื่อมั่นก็เลยตอบตกลงค่ะแล้วพอยิ่งได้อ่านหมดก็เลยมั่นใจมากว่าทุกคนน่าจะเอนจอยสิ่งนี้ได้เพราะว่าไม่เป็นบทที่ท้าทายสำหรับวีสำหรับนักแสดงนะแต่มันก็จะเป็นบทที่สร้างความสนุกและหลอนไปพร้อมๆกันได้ให้กับทุกคคนนนนได้แนน่อรับ ยายหน่อยยายหน่อยขาขายายหน่อยยายมายังไงท่านเลยฉันก็อย่างที่บอกเมื่อคืนค่ะร้านเล่าจริงๆไม่ตอบแต่ว่าคือพี่พีงอ่ะแกติดต่อมาให้เล่นเรื่องของก้าวเนี่ยแต่ว่าก็เล่นฉากเดียวนะแต่ก็เออสองรับคุยกันก็เสมอถึงถูกคอแกก็ถ้ามาชวนบอกว่าเออเนี่ยมีโปรเจกต์นี้เดี๋จะให้เล่นเอาจริงๆเนี่ยส่วหนึ่งก็เพราะคนหนีอีกสองตัวก็เพราะสองคนหนีอ่าี่บอกว่ายังไม่ได้อ่านบทที่จริงเ เดชื่อใจใช่ไหมครับเชื่อใจเชื่อใจแบบเออกระเจดเคยเล่น้กันมาแล้วกัหนึ่ปีนเจอมาแต่ไหนแต่ไรถึงไม่เคยทํงานด้วยกันจริงจังัน่าอ้นแล้วก็ติดตามต่อนตั้งต่เราไม่เจอช่จมครับตอนนี้ที่บ้านตัวท็อปนะฮะนี่แหละแสนแนเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญทีมั้งหมอ3สามคนนี้ยังไงฮะ ทำงานให้มันคุ้มค่าเงินหน่อยสิเอาให้ทีมงานเตรียมติดต่ออาไทยเลยตอบไม่ดีติดต่ออาไทยมาเล่นแทนเลยมั้ก็พ่อผมรอกินหมูกระทะอยู่ครับครับผมก็พี่พิงเขาให้การไว้ใจครับในการที่เข้ามาเล่นแล้วแกก็เชื่อในตัวเราบางอย่างก็เรื่องนี้ก็จะทำเต็มที่เหมือนเช่นเคยครับ กับการที่พี่เขาไว้ใจแล้วก็พอรู้ว่ามีนักแสดงแล้วก็ชื่อเรื่องบุปผาด้วยนะครับก็เลยแบบว่าผมว่ามันสนุกแน่และที่สำคัญเลยครับผมกลัวผีครับดูเออขอให้เขามาแก้ตัวแทนลูกพี่เขานะครับอมาก็อยากอยากรบกวนฝากหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่าผู้กำกับเนี่ยนิพิงเนี่ยแกเป็นคนที่อันนี้แบบกล้าการันตีเลยว่าแกสามารถ สร้างสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ให้มันเป็นไปได้ครับด้วยความที่แกเนี่ยเป็นคนที่มีแบบผมแกจะรุ่นใหญ่แลว้วแต่นิสัยแกน่ารักมากแกขอบคุณนักสแสดงทุกคนทุกเทกแกส่งแต่แบบพลังบวกในวันที่แบบไปถ่ายหนังแกเอ้ยอตาเล่นดีมากนนองคนที่เล่นดีคือด้วยความน่ารักของแกมันเลยทําให้นักสแสดงอะ่ะเหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรที่มันยากอะ่ะเราก็อยากจะร่วมหัวจมท้ายกับพี่พิงให้มันสาเร็จให้ได้ ก็เลยคิดว่าแบบผมว่าหนังเรื่องเนี้ยนะมันจะถ่ายกันบนบ้านล้างที่มีผีกลัวถ่ายกันไม่กลัวผีกันไป<า>เวลาเวลาจะกลับเรียกเป็นชื่อนะอย่าเรียกเอ้ทุกคนขึ้นรถ<า>มียางแบนขับไม่ออกแน่นอนออซึ่ง <c oughs> ครับซึ่งเชื่อว่าพี่พิงเนี่ยความน่ารักความตั้งใจความรักหนังของแกจะในระเมียให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีครับรบกวนฝากไว้ครับคนต่อไปครับพี่ ตาบักครับครับผมก็ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเล่นเรื่องนี้นะครับผมก็ได้อ่านบทอูก่อนครับแล้วก็ได้อ่านบทอยู่2วันครับวันหนึ่งครึ่งเล่มแล้วอีกวันหนึ่งอีกครึ่งเล่มครับแล้วก็ดูเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจดีอย่างแรกก็คือเรื่องบุปผาลาตี <S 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 okay. ก็เป็นหนังที่ผมชอบมาตั้งนาน,น้วฮะก็ได้ดูตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับผมแล้วก็ เมก็เคยทํางานกับพี่พิงค์ฮะรู้สึกว่ามึงเขาให้มาขายหนังไม่ได้มาให้มานั่งทมาม้านั่งสวดทรมะาทำงานกับพี่พิงค์แล้วมันมีความสุขนะอ่าโอเคมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมันแบบว่าสบายใจเราสามารถแบบเต็มที่กับงานที่เราจะสามารถทําได้จะเหนื่อยจะจากสองทุ่มจนถึงหกโมงผมว่ามันก็ธรรมดาถขอ้การทํางานมันมีความสุขอะ่ะเออมันก็โอเคละแล้วก็มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่จะได้เล่นหนังเรื่องนี้นะครับ<อ>ที่เล่นหนังเร<อ>ือ่องนี้ เจ็ดมาช่วยหน่อยวะเจเจเราปิดดีๆปิดอ่ะช่วยถามสวยๆหน่อยเอามามาคนหนคนละปากปากปากเจเจเริ่มถ่ายเมื่อไหร่ยังไงอะพี่พิงครับผมเออเราเริ่มถ่ายคิวแรกวันที่24มกราคมนี้ครับแล้วกำหนดฉายเมื่อไหร่เออกำหนดฉายไว้ไว้ไว้รอใกล้ๆค่อยประกาศทีดีกว่าครับยังไม่กล้าบอกไปเดี๋ยวแฟนๆจะไปตีตั๋วรอนานครับเดี๋ยวเงินจะจมคิดว่าคนจะจน้ใช้เวลากี่เดือนนะครับเออเราถ่ายกัน3เดือนครับด้วยด้วยคิวของมาสดามเราแล้ว ความพิจิตรศักดิของทางเบียนคารด้วยครับอันละวงสรงใหญ่นะดับที่วันไหนครับเดี๋ยวต้องรอทางเบียนคาประกาศนะครับครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสื่อมัจจุทุกท่านนะครับแล้วก็รบกวนนะครับขอเสียงปรบมือกับการแสดงของทุกๆท่านด้วยนะครับพี่สตาบัคนะครับพี่ตาพิยัดนะครับหอมแปมและแน่นอนนะครับพี่เจและคุณบีเรียวเลสนะครับต้องมาพิจิเลยนะครับ